Power Buy ตัดราคาช่วยค่าครองชีพ รับลมร้อนลดสูงสุด 50%พบกับ แอร์ BTU ละบาท และราคาเริ่มต้น 11,998 บาท ตู้เย็นราคาเริ่มต้น 9,990 บาท ซื้อแอร์และตู้เย็นลดเพิ่มสูงสุด 10,000 บาท เครื่องปรับอากาศไฮเออร์ 12,218 BTU ปกติ 14,990 บาท เหลือเพียง 12,998 บาท เครื่องปรับอากาศซัมซุง 18,000 BTU ปกติ 32,950 บาท เหลือเพียง 29,990 บาท ฟรี รางครอบท่อมูลค่า 1,500 บาท ตู้เย็นไฮเออร์ 4 ประตู 15.5 คิว ปกติ 19,990 บาท เหลือเพียง 17,490 บาท ตู้เย็นซัมซุง 2 ประตู 14.7 คิว ปกติ 29,990 บาท เหลือเพียง 17,990 บาท ฟรี พัดลมสไลด์ฮาตาริ 16 นิ้ว ตู้เย็นอิเล็กโทรลักซ์ขนาด 20.1 คิว ปกติ 35,990 บาท เหลือเพียง 31,990 บาท ส่งด่วนและติดตั้งฟรีภายในวันช็อปได้ที่ Power Buy ทุกช่องทาง ตั้งแต่ 16 มีนาคม 66 ถึง 31 มีนาคม 66